iPhone จะขึ้นราคาไหม หลัง Donaldtrump ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากประเทศต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศที่เป็นฐานการผลิตให้ Apple โดนเต็มๆหลายประเทศนะครับผม คลิปนี้ Presented by ร้าน AOB Mobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็ล่าสุดนะผม Breaking News ข่าวใหญ่ที่สุดก็หนีไม่พ้นประธานาธิบดี Donaldtrump แห่งสหรัฐอเมริกานะผม ประกาศขึ้นภาษีนำเข้านะผมกับประเทศต่างๆทั่วโลกนะผม ที่สำคัญนะผม Apple นี่เครียดจัดเครียดหนักเลยนะ เพราะว่าประเทศที่โดนภาษีนำเข้าหนักๆเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นฐานการผลิตที่สำคัญของ Apple นะผมไม่ว่าจะผลิตเครื่อง iPhone iPad แล้วอุปกรณ์ต่างๆนะผมรวมถึงผลิตอะไหล่ให้ Apple นะอย่างเช่นประเทศไทยนะผมที่เป็นฐานการผลิต Mac นะผมโดนภาษีนำเข้าไป 36% นะประเทศไต้หวันนะผมฐานการผลิตชิป Apple Silicon นะผมโดนภาษีไป 32% นะประเทศอินเดียฐานการผลิต iPhone และ AirPods นะผมโดนภาษีไป 26% นะประเทศเวียดนามนะฐานการผลิต AirPods iPad Apple Watch แล้วก็ Mac นะผมโดนภาษีนำเข้าไปโอ้โห 46% นะประเทศมาเลเซียฐานการผลิต Mac นะผมโดนภาษีไป 24% นะผมและประเทศไอร์แลนด์นะผมฐานการผลิต iMac นะผมโดนภาษีนำเข้าไป 20% ด้วยกัน Apple เนี่ยแทบไม่มีฐานการผลิตสินค้าของตัวเองในสหรัฐอเมริกาเลยนะผม สินค้าอย่างเดียวนะผมที่ผลิตในสหรัฐอเมริกานั่นคือ Mac Pro นะผม แต่ก็มีการผลิตขายในปริมาณน้อยนะผมมันแทบจะไม่มีผลต่อการขึ้นภาษีครั้งนี้เลยซึ่งทางมาร์คเกอร์แมนแห่งบลูมเบิร์กนะผมเขาได้ออกมาวิเคราะห์ว่าถ้าหากเป็นสถานการณ์อย่างนี้นะผมนั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ Apple จะขึ้นราคาสินค้าของตัวเองแน่นอนนะผม แม้ว่า Apple เนี่ยจะพยายามนะผมย้ายฐานการผลิตออกไปจากจีนออกไปเป็นเวลานานแล้วนะผมไปยังประเทศอื่นนะผมแต่มันก็ยังส่งผล ถึงต้นทุนการผลิตอย่างแน่นอนแบบเลี่ยงไม่ได้นะผมเพราะว่าถ้าหาก Apple ยืนยันที่จะขายราคาเดิมนะผมต้นทุนของเขาเนี่ยหรือว่ารายจ่ายของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากมายมหาศาลนะผมเรียกได้ว่าจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้น 8,500 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ต่อปีเลยทีเดียวนะโอ้โห มหาศาลสุดๆก็เรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ยเจ็บและอ่วมไปทุกประเทศนะผมโดยเฉพาะประเทศจีนนะผมซึ่งประเทศจีนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นฐานการผลิตสินค้าของ Apple ประเทศใหญ่หรือว่าเป็นแหล่งการผลิตที่ใหญ่ที่สุดของ Apple นะผมซึ่งก่อนหน้านี้นะทางประเทศจีนนะผมถูกเก็บภาษีนำเข้าเนี่ยอยู่ที่ 20% นะผมล่าสุดนี้นะ Donaldtrump ประกาศว่าประเทศจีนนะผมจะโดนเรียกเก็บสูงถึง 54% นะผมโอ้โหเรียกได้ว่าสูงสุดๆนะผมเรียกได้ว่าไม่ต้องการทำการค้ากับจีนแล้วมั้งอย่างนี้นะครับผมเก็บภาษีจีนโหดแบบนี้นะซึ่งมาตรการภาษีในครั้งนี้นะผมจะมีผลตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับผม เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับผมว่า Apple จะยอมเจ็บเองเข้าเนื้อตัวเองนะผมยอมขายราคาเดิมนะผมแต่ว่ากำไรน้อยลงหรือจะเอากำไรเท่าเดิมแต่มา เพิ่มราคาขายปรับราคาขายขึ้นมานะผมแน่นอนมีผลต่อสินค้า Apple ทั่วโลกแน่นอนนะผมแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นตลาดใหญ่ของ Apple ก็เรามารอดูกันต่อไปนะครับผมว่าจะมีการปรับราคา Apple ยังไงนะผมแต่ที่แน่ไม่มีทางถูกลงกว่าเดิมแน่นอนนะผมซื้อตอนนี้รับรองได้ราคาดีแน่นอนนะผมเพราะว่าต่อไปอาจจะขายเท่าเดิมหรือจะขึ้นราคามีแค่2อย่างเท่านั้นเองนะผมแต่ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้นะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับขอบคุณครับ